พูดตรงไปตรงมาแล้วชีวิตจะไม่ลำบากจากเส้นทางที่ไม่ตรง ยิ่งฝึกเลือกคำได้ฉลาดคนฟังยิ่งได้คิด การพูดตรงไปตรงมาคือไม่อ้อมค้อมไม่วกวนพูดเข้าจุดพูดให้เข้าใจง่ายๆ พูดออกมาจากใจที่คิดอย่างนั้นจริงๆไม่ใช่คิดอย่างพูดอย่าง หรือต้องชักแม่น้ำทั้งห้า จนบางทีคนงงไขว้เขวต้องแปลไทยเป็นไทยหลายชั้น การพูดจาตรงไปตรงมาทำให้ใจตรงไม่คด คิดอะไรได้ด้วยหัวที่โปร่งใส เห็นเป้าหมายได้ชัด เล็งผลลัพธ์ได้แม่น คุณจะเห็นความจำเป็นของการพูดตรงไปตรงมา ก็ตอนที่จำเป็นต้องปฏิเสธใคร ให้เขาเข้าใจดีๆเข้าใจทันทีว่าคุณไม่เอาด้วย ไม่ใช่แทงกักให้ความหวังเขาและต้องโดนตามตื้อตามทวงไม่เลิกในภายหลัง หรือตอนที่จำเป็นต้องติใครเพื่อให้เขาเห็นข้อบกพร่อง ฟังแล้วเห็นภาพชัดว่าเสียหายอย่างไรควรปรับตัวท่าไหน ไม่ใช่อ้อมค้อมเสียจนเขานึกว่าชม แทนที่จะปรับตัวกลายเป็นทำหนักเข้าไปใหญ่ ยิ่งถ้าพูดจาตรงไปตรงมาด้วยอารมณ์เมตตา ก็ยิ่งทำให้น้ำเสียงละมุนน่าฟัง ไม่ฟังถากถางไม่ดูจงใจทำลายอัตตากัน ยิ่งฝึกพูดแนวนี้มากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งเลือกคำได้ฉลาดมากขึ้นเท่านั้น เห็นได้จากที่คนฟังได้คิดทันที ไม่ใช่ได้รับความเจ็บปวดทันใด ไม่ใช่ฝังใจคิดย้อนกลับมาเอาคืนบ้าง การไม่พูดตรงไปตรงมามีสองสาเหตุหลักๆ หนึ่งคือเป็นคนขี้เกรงใจ ไม่อยากให้คนฟังเจ็บช้ำ จนกระทั่งไม่พูดสิ่งที่ควรพูดเอาเลย อันนี้เรียกว่าใจดีแบบไม่ถูกทาง ไม่ซื่อกับตัวเอง ทำให้ชีวิตเขาชีวิตเราร่ามัวขึ้นทุกที สอง คือเป็นคนเจ้าเล่ห์ อยากลวงให้คนฟังคิดอย่างที่ตัวเองอยากให้คิด จนกระทั่งพูดแต่ละทีพูดง่ายๆตรงๆไม่ได้ ต้องหาอุบายหลอกล่อขุดหลุมพรางดักไว้ก่อนเสมอ อันนี้เรียกว่าใจร้ายของจริง ไม่ซื่อกับคนอื่น ทำให้ชีวิตเขาชีวิตเราคดเคี้ยวขึ้นทุกที จะพูดไม่ตรงไปตรงมาด้วยเหตุใดก็ให้ผลเหมือนกัน คือมีชีวิตที่ไม่ตรง มีความยากลำบากอย่างใดอย่างหนึ่งรออยู่เสมอ สังเกตง่ายที่สุด จากจิตเบี้ยวเบี้ยวไม่ตรงไม่ปลอดโปร่ง เจริญสติให้ทันความจริงเกี่ยวกับใจตัวเองยาก วิธีที่ดีที่สุด คือรู้ตัวว่าชีวิตอึดอัดลำบากจากตรงนี้ แล้วคิดเปลี่ยนคิดฝึกคิดพูด เริ่มจากคำง่ายๆเช่น ไม่ครับไม่เอาค่ะ อย่างเนี้ยไม่ดีหรอกนะเพราะอะไรก็ว่าไป แล้วบอกตัวเองว่าคำง่ายๆที่เคยพูดไม่ได้ประเภทนี้แหละจะเป็นจุดเริ่มต้นให้ชีวิตต่าง สังเกตเลยว่าถ้าพูดสำเร็จจิตจะปลอดโปร่งคลายความอึดอัดต่างจากเดิมเป็นคนละโลก